พระสงฆ์สาวกของสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นผู้ปฏิบัติดีแล้ว เป็นผู้ปฏิบัติตรง เป็นผู้ปฏิบัติเพื่อความรู้ เป็นผู้ปฏิบัติชอบ จัดเป็นบุรุษสี่คู่ เป็นบุคคลแปด เป็นผู้ควรบูชา เป็นผู้ควรรับทักษิณา เป็นผู้ควรกราบไหว้ เป็นเนื้อนาบุญของโลก หาสิ่งอื่นเปรียบมิได้
เออวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของการเทศน์การธรรมหรืออยู่ปฏิบัติกรรม จะได้สาธกยกนิทานเมื่อครั้งพุทธกาล มาเล่าสู่โยมฟัง เพื่อให้เป็นข้อคติเตือนใจ วันนี้จะเอาฝ่ายภิกษุณี ฝ่ายผู้หญิงมาฝากไม่ออก <coughs> หรือฝากผู้ออกฝากญาติฝากโยมฝากพระสงฆ์เจ้า จะได้เล่าชีวประวัติของฝ่ายภิกษุณีผู้มีนามว่า นางอุบลนางอุบลอะไรล่ะ เออนางอุบลวรรณานั่นนะ อันนี้นครท่านเกิดผมก็ลืมไม่ได้ปานดู ก็แต่เนื้อหาสาระ นางอุบลวรรณาคนนี้เป็นคนสูบรูปเลยเรียกว่า ตั้งแต่รุ่นแรกสาวนั้นเรียกว่าเป็นคนลูกสวยสดงดงาม ชื่อว่าอุบลนั้นมีผิวดัง กลีบอุบล ไปที่ไหนเลื่องลือที่นั่น เรียกว่านางนั้นได้เคยสร้างกุศลสนบุญไว้แล้วแต่ปางก่อน จึงได้เกิดเป็นผู้มีสวยสดงดงาม ในภายนอกนะแต่ภายในนั้นมันก็เหมือนกันทุกคนนั่นแหละ ถ้าใครเห็นแล้วไม่ได้ต้องตาต้องได้ต้องตาต้องใจเลยว่าหลงทันที หลงรักหลงใคร ดีไม่ดีก็เดินหันหลังเลยมองมองเลยว่า สะดุดต่อไม้ก็มีบางคนถึงขนาดนั้น การต่อมาแต่นี้ ไม่ว่าพระราชาตามแคว้นต่างๆหรือลูกมหาเศรษฐี ก็ส่งเครื่องบรรณาการอยากได้นางไปเป็นเมียระวังเป็นเป็นมเหสีเหล่านี้เป็นต้น เกือบจะได้ลบลาฆ่าฟันกันเลยทีเดียว หมายความว่าแย่งเอานางคนเดียว จะถึงขนาดไหน แต่ผลสุดท้ายวิบากไปผลสุดท้าย อุปนิสัยใจคอของนาง อุบลวรรณาคนนี้ อยากจะบวช เรียกว่ายังไม่เคยมีผัวนะพูดตรงๆอยากจะบวชให้มันรู้แล้วรู้รอดไป เดี๋ยววันนี้ก็มีคนนั้นมาหาคนนี้มาหาไม่ได้ขาด เรียกว่าบ้านหัวกระไดไม่ได้แห้งว่างั้นเถอะ ถึงขนาดแล้วคนรูปสวยสดงดงามนอ มันก็มีแต่คนอยากได้มีแต่คนอยากเห็นมีแต่คนอยากรัก มีแต่คนอยากที่ออกเอาเป็นสมบัติของตัวเอง สมบัติอะไร ตอนเป็นสาวเป็นเด็กโอ้เกินแล้วมันก็แก่ เป็นเด็กแล้วก็เป็นสาวเดี๋ยวก็แก่ไปแก่ไปเท่านั้นเอง เดี๋ยวนี้มีแต่ชื่อของนางเท่านั้นนางบุญวรรณาคนนี้ นั่นแหละ นางจึงตัดสินใจออกบวช ประพฤติธรรมกรรมฐานตามแนวทางของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา เรียกว่า กำหนดทางฝ่ายรูปธรรมนามธรรม เรียกว่าธาตุกรรมฐานเหล่านี้เป็นต้น นางทำหมดเรียกว่ามีปรีชาญาณเปรื่องปาทีเดียวถึงจะเป็นผู้หญิง นางก็ทำได้ศึกษาเล่าเรียนเอา ปัญญาจึงจะเกิดปัญญาจะเกิดขึ้นได้เพราะการศึกษาเล่าเรียน ไม่ใช่ว่าเกิดขึ้นได้ปัญญามันเกิดขึ้นได้หลายทาง โดยการฟัง โดยการศึกษาเล่าเรียน ให้เป็นพหูสูตรแล้วนำไปติดตองไต่ตองให้รอบคอบ แล้วนำไปผู้ปฏิบัติตามนั้น ในครั้งพุทธกาลแม้แต่ภิกษุณีฝ่ายผู้หญิง ก็ยังได้ตรัสรู้เป็นอนุพุทธเจ้าด้วยนะเป็นพระพุทธเรียกว่าเป็นพระอรหันต์นะเป็นพระเหมือนกันฝ่ายนางภิกษุณี อันนี้ก็ขอเข้าใจ นางนั้นเป็นผู้มีน้ำใจอันเด็ดเดี่ยว เรียกว่าไม่ย่อท้อหวั่นไหวแต่ประการใด ปฏิบัติธรรมไป เรียกว่าฝ่ายที่ว่าสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน ก็ให้มีทุกมวล ฝ่ายสมถะสมถกรรมฐานเป็นอุบายแห่งความสงบ คือว่าเป็นการสวดมนต์สวดพรอะไรทำนองนี้สวดธรรมจักรอย่างหลวงปู่ให้ลูกศิษย์ลูกหาสวด ก็เรียกว่าฝ่ายสมถกรรมฐาน คือว่าดึงปัญญาคือว่าดึงให้อารมณ์นั้น ให้มาอยู่จุดเดียวในเวลาเราสวดมนต์หรือนั่ง สมาธิภาวนาพุทโธอะไรก็แล้วแต่ มันก็สงบถ้าเราเรียกว่า <coughs> นั่นแหละถ้าเราเผลอไปมันก็สวดมนต์มันก็หลงเท่านั้นเอง อันนี้หลวงปู่เคยไปถามท่านี่ก็พูดไป เคยไปถามพระหลายคน สมัยหลวงปู่พุทธธรรมกรรมฐานนั้นเคยไปถาม ว่าเดี๋ยวนี้จิตใจของผมนั้นบางทีกำหนดพุทโธ ไปถามพวกมหาปรริญญาสูงหลวงปู่ก็ไม่ไปถามไม่ไปแกล้งหรอก เพราะว่าตอนนั้นพระพุทธธรรมกรรมฐานอยู่ จิตใจของผมนี่ตอนนี้บางทีกำหนดพุทโธ พุทเข้าโธออกเหล่านี้เป็นต้น หรือว่ากำหนดลมหายใจว่าเข้าออกเข้าออกเหล่านี้เป็นต้น บางทีมันหายไปดื้อๆมันไปตามกับอารมณ์ หรือว่าจิตใจมันพุ่งไปหาอารมณ์มันไปเลยมันลืม มันลืมพุทโธ กิเลสตัวนี้มันร้ายกาจนะ มันไม่กลัวหรอกพุทโธมันก็ไม่กลัว มันไปหากินกิเลสตามวิสัยของมันนั่นแหละ คำตอบของแต่ละคน มีแต่ว่าหลวงพ่อนี่ ยังมีจิตใจไม่มั่นคงเขาว่างั้นนะ เอ๊ะเป็นยังไงจะเป็นเช่นนั้น เขาไม่รู้กฎแห่งอนิจจังทุกขังอนัตตา จะไปบังคับให้เขาเป็นอัตตาได้อย่างไรเกิดปัญญาขึ้นทันทีเห็นไหม ทั้งๆที่ไปถามเขา ตัวเองก็ได้ปัญญาไปด้วย อันนี้ขอเข้าใจ เวลาเราเผลอสติมันเป็นกฎธรรมชาติ เป็นกฎของอนิจจังทุกขังอนัตตามันหายวับไปเลยตอนนี้ โน่น มันไปหากินกิเลสทางไหนก็ไม่รู้ อันนี้เป็นเรื่องของกฎอนิจจังทุกขังอนัตตาก็พูดอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็ขอให้เข้าใจนางบุญวรรณานั้นเรียกว่า <coughs> นางก็ทำมาทุกสิ่งทุกอย่าง กำหนดทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ให้เห็นว่ามันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาโดยสมมติบัญญัติไปซะก่อน เอาถึงขนาดนั้นนะนางเป็นผู้หญิงเป็นผู้สาวสวยสวย สาวสวยสดงดงามซะด้วย นางยังทำได้ถึงขนาดนั้น เออการต่อมานั้นเรียกว่า นางก็เข้าไปเพียรเพ่ง ดูก็เรียกว่าลากซากศพอยู่ตามป่าช้าอย่างปู่เคยพูดมาแล้ว ทำให้เป็นกสิณก็ได้ เหล่านี้เป็นต้น ขึ้นสู่แล้วฌานที่หนึ่ง ประกอบด้วยองค์ห้า เรียกว่ามีวิตกวิจารปีติสุขเอกตา พระองค์ก็ตรัสไว้แล้วในพระไตรปิฎกให้ทำเป็นวสี มีความชำนาญคล่องแคล่วมีไว้หมด ทำไมจึงมากล่าวตูว่าแสดงเรื่องฌานเป็นเรื่องต่ำๆนั่นแหละเป็นเรื่องสูงสุดในพุทธศาสนา อันนี้จะไม่ได้แปลปูนมากนักขึ้นสู่แล้วฌานที่สองเรียกว่าทุติยฌาน ปล่อยวิตกวิจารเหลือแต่ปีติสุขกับเอกตาตัวนั้น ขึ้นฌานที่สาม เรียกว่าตัตติยฌาน เหลือแต่สุขเอกตารมเท่านั้น จิตใจของนางเรียกว่าทำจริงทำจังถึงขนาดนั้น ขึ้นสู่แล้วฌานที่สี่เรียกว่าจตุตฌาน เรียกว่ามีแต่ตัวอัปปนาสมาธิ คือสมาธิอย่างแน่วแน่วแน่พร้อมทั้งอุเบกขาทรงไว้ อยู่ในป่าช้านั่นเองนางจึงปราบนิวรณ์ธรรมลงได้ ชั่วขณะหนึ่งหนึ่งบางทีนางคิดไปทางโน้นทางนี้ ก็อาจจะมีหนุ่มๆมากีบหรือมารักนางก็อาจจะรักเขาอะไรทำนองนี้บางทีนะ อันนี้พูดเป็นบุคลาธิฐาน ตอนนี้แหละท่านทั้งหลาย ให้จำเอาเพื่อว่าไปฟังเทศฟังธรรมที่ไหน ก็อย่าไปตีเขาเพราะเทศไปทางไหนก็แล้วแต่ เพราะเขาไม่รู้ความจริงว่าอะไรเป็นอะไร เมื่อขึ้นสู่ฌานที่สี่แล้ว เออเขาก็ไปทางวิปัสสนาเรียกว่าเรียนรู้เหมือนเดิม ไม่รู้เป็นไงยุคปัจจุบันนี้นั่นเห็นไหม ตอนหนึ่งตอนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา จะเสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน ท่านก็สั่งเสียพระอานนท์ว่าเราจะได้ ดับขันธ์ปรินิพพานด้วยอนุเสสนิพพานธาตุเห็นไหม ก็ยังมีอยู่ แต่คัมภีร์หนึ่งก็ว่าพระองค์มานิพพานเรียกว่า ดับขันธ์ปรินิพพานอยู่ตรงฌานที่สี่ว่างั้นเถอะ มันเป็นอย่างนั้นแหละพระไตรปิฎกเล่มเดียวกัน ทำไมจึงขัดแย้งกันอยู่ในตัว เขาก็กล่าวตูหลวงพ่อโลกอุดรว่าพูด เรียกว่าไม่รับรองพระไตรปิฎกอะไรทำนองนี้รับรองอยู่ถ้าถูกต้อง ถ้าไม่ถูกต้องก็ควรแก้ไขให้มันถูก มันถึงจะเข้ากับที่ว่าเป็นยุคเป็นสมัยผู้มีปัญญา นั่นแหละมวลนี้ก็เลยว่ามอบให้เป็นสิทธิ์เป็นหน้าที่ของผู้ฟัง จะนำไปพิจารณาไต่ตองให้รอบคอบ เมื่อถึงฌานที่สี่แล้ว นางเพ่งนางเพ่งจนเพิกกสิณเพิกอารมณ์ได้ เหลือแต่อากาศเป็นที่ว่างเปล่าไปทั่วโลก เพ่งมาดูนางตัวเองนางบนวันนานั้น ก็เห็นแต่อากาศหายใจหรือว่าอากาศภายนอกว่างเปล่าไปเฉย ไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเป็นแต่สมมติบัญญัติเรียกเท่านั้น นี่เชื่อมวรรคเชื่อมตอนให้มันถูก ทีนี้นางเรียนพระกรรมฐานมาแล้วอย่างดีแต่นี้ นางก็มีปัญญาเบื้องปราด เอเมื่อตะกี้นี้เราเอาอะไรเป็นตัวรู้อากาศ นางบนวนาก็รู้ว่าเมื่อตะกี้นี้เอาวิญญาณคือธาตุรู้ คือใจนั่นแหละ ไปรู้อากาศที่ว่างเปล่า นางก็สติคือสังขารขันธ์ในขันธ์ห้านั่นแหละ สติอันคมกล้าสติปรณูตัวนี้เพ่งเข้าจดจ่อ ดูวิญญาณธาตุรู้เห็นไหม ความรู้ตัวนี้เรียกวิญญาณ มันก็รู้ไปอย่างไม่มีภพมีชาติที่จะสงบจบสิ้นลงได้เลย เดี๋ยวมันรู้อารมณ์โน้นเดี๋ยวมันรู้อารมณ์นี้ เดี๋ยวมันพาโกรธเดี๋ยวมันพารักเดี๋ยวมันพาชัง แม้แต่เวลาเราฝันไป ยังเห็นรูปภาพตัวของยังเห็นรูปภาพของเขาและตัวของเราด้วย มันก็เป็นอย่างนั้นบางทีความฝันนี้ อาจจะทำให้บุคคลคนนั้นถึงชีวิตก็เป็นได้เหมือนกันนะ เพราะความกลัวในความฝัน บางคนฝันเห็นยักษ์เห็นมารจะมาฆ่ามาแกล้ง มันเลยติด อยู่ที่ตาในตลอดจึงนึกกลัวตลอดกลัวผี เรียกว่าไปไหนก็กลัวกลัวจนกระทั่งถึงวันตายเลยทีเดียว ถึงขนาดนั้นเรียกว่าเกิดประสาทหลอนก็มี อะไรทำนองนี้ก็ให้พิจารณาเอาคนกลัวผีมากๆอะไรนี้ ก็ล้วนแล้วแต่ว่าเป็นประสาทหลอน ไม่รู้จักกลไกของธาตุของขันธ์ว่า มันสมองมันคิด เมื่อมันสมองยังเป็นของไม่วิบัติ สารพัดที่มันคิดติดนิสัย สัตว์ทั่วหน้าจึงว้าวุ่นคุณหาไทย เหตุเพราะใจยังไม่ถึงซึ่งนิพพาน หมายความว่าใจยังไม่ได้ดับเป็นนิโรธธรรม ในอริยสัจสี่มันยังคิดเลื่อยเปื่อยไป ไม่เก็บกักไม่เก็บขังประมูธาตุเอาไว้อันนี้ขอเข้าใจ เมื่อนางบนวนาเพ่งขึ้นสู่แล้วฌานที่หก ต่อไปเลยฌานที่เจ็ดเรียกว่าอากินจัญญาณฌาน หน่อยหนึ่งก็ไม่อยากจะรู้หน่อยหนึ่งก็ไม่อยากจะคิด หมายความว่าจะดับความคิดนั่นแหละ หมายความว่าดับตัววิญญาณมันดับลงไม่ได้ พุ่งขึ้นแล้วที่นี่ฌานที่แปดเนวสัญญานาสัญญาในฌาน เรียกว่าฌานนี้เป็นฌานที่ใกล้จะเปลื้องใกล้จะดับลงแล้ว แต่บางทีอยู่ในพระไตรปิฎกท่านทั้งหลายก็ขอให้เข้าใจ ไม่ใช่ว่าหลวงปู่ช่วงจาบ หรือว่าคนโน้นคนนี้ เรียกว่าไปตรวจดูในพระไตรปิฎกแต่ก่อนหลวงปู่ก็ไม่มีปัญญาหรอก ที่ว่าพระพุทธองค์ของเรานั้น ไปศึกษาเล่าเรียนอยู่กับ อาจารย์อาสาระเรียกว่าอุทกาดาบสและ อะไรล่ะ อาลาลดาบสจบฌานสมาบัติแปดเขาว่างั้นนะ ทีนี้เมื่อย้อนเข้าไปอีก สมัยที่พระองค์ยังทรงพระชนมายุได้เพียงเจ็ดขวบเท่านั้น พระองค์ได้ฌานที่หนึ่งซะแล้วนะปฐมฌาน ตอนพระเจ้าสุโธทนะแรกนาขวัญเห็นไหม พระไตรปิฎกมันเลยขัดแย้งกัน ตรงนี้แหละ ถ้าสมมติว่าพระองค์ จบฌานสมาบัติแปดมาจริงๆทำไมพระองค์จึงหวนระลึกถึงปฐมฌาน ที่มันผ่านมาแล้วตั้งยี่สิบเก้าปี นึกถึงเมื่อวานซืนไม่ดีหรือฌานสมาบัติที่แปดหลวงปู่ว่า มันจึงถูกต้องของหลวงปู่เขาว่าอ้าว เขาว่าไม่นึกไม่ฝันว่าหลวงปู่จะพูดอย่างนี้ ก็พูดให้เป็นคติเตือนใจ อย่าสักแต่ว่าเชื่อเขาเขาสอนยังไงก็เชื่อไปหมด ไม่มีเหตุไม่มีผล ที่พอจะรับรองได้ หรือว่าทำแต่ละหมวดนั้น มันก็อยู่หมวดใครหมวดมันดรี ไม่สามารถที่จะเอามารวมกันได้ เพราะเรายังไม่ได้เป็นพระยบุคคล เป็นพระเสขบุคคล เราจึงรู้ไม่ได้เลยใครสอนอย่างไรก็เอาอย่างนั้น เอาทั้งนั้นหมดเลยเรียกว่าดีก็เอาชั่วก็เอา เขาว่าความชั่วเป็นความดีก็เอาเอาทั้งนั้นหมด เรียกว่าไม่รู้อะไรเป็นไรยุคปัจจุบันนี้นั่นแหละ หลวงปู่จึงบอกว่า คนที่เป็นนักต้มเป็นมหาโจร เขาย่อมพูดสลอเพราะพริ้ง เรียกว่ามีอุบายอันแยบคายซะด้วย แต่คนซื่อๆคนซื่อสัตย์สุจริต เหมือนชาวบ้านชาวเมืองบ้านนาน้อยของเรานั้นไม่มีอุบาย อันลามกจกกระเปรตพอที่จะไปหลอกลวงใครหรอก เราก็ทำบุญสุนทานไปเพราะเราเราก็ได้บุญเท่านั้นเอง อันนี้ก็พอเข้าใจเมื่อขึ้นสู่ฌานที่แปดแล้ว นางบนวนานั้นก็เรียกว่าต่อสู้หำหัน <coughs> อยู่ในวงของความคิดของตัวเองนั่นแหละ หลวงปู่ก็จะบอกเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งเพื่อว่าวันนี้เป็นวันสุดท้าย สมมุติว่าหรือเอากิ่งก็ได้สมมติว่าเราเพ่งสติ เข้าไปดูอารมณ์อยู่ในหทัยทวาร ตรงดั้งจมูกหักตาในของเรานี่เอง ถึงเราจะเพ่งเข้าไปถูก ตัวอารมณ์เป็นร้อยครั้งพันครั้งหมื่นครั้ง แสนครั้งอารมณ์ก็จะไม่ดับ ทำไมไม่ดับเพราะเพ่งเข้าไปดูเฉยๆ